สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น Dyna 115 แรงม้าครับ รหัสคัสซี BU141 รหัสเครื่องยนต์ 14B 115 แรงม้าครับ รถห้างแท้ครับ จดทะเบียนปี 2539 ครับ รุ่นนี้ยกหัวได้แล้วครับ หัวสีสันบางเดิมครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว 4 เมตร 30 เปิดได้ 3 ด้านครับ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้นครับ ช่วงล่างดีครับ ยางสวย รถขับใช้งานปกติวิ่งทางไกลได้สบายครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อกลางไว้ใช้งานคันนี้ขายในราคา 195,000 บาท 195,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ รบกวนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ และทางเพจ Facebook สุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองทุกชนิดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ